สวัสดีครับทุกท่านผม ดึง นะครับรสกิจเจ้าของช่อง Facebook ช่องนี้นะฮะ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ Code of Life นะครับผม ก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เลข ทะเบียนบ้านนะฮะ ว่าทะเบียนบ้านแบบไหนที่ควรจะ ดูแลห้องไหนเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ เลขที่บ้านที่ถอดรหัสออกมาได้เป็นเลขสองนะครับ ก็ การถอดรหัสเลขที่บ้านนะก็จะเอามาจากเอาเลขทับข้างหลังนะ อย่างเช่น ห้าหกแปดทับหนึ่งสองอะไรเงี้ยก็เอาตัวทับนะครับหนึ่งสองมา คิดนะครับเอามาบวกกันจนได้เลขตัวเดียวนะแต่ถ้าบ้านเลขที่ไหนไม่มีทับอย่างเช่นบ้านเลขที่ห้าห้าห้าเงี้ยก็เอาห้าบวกกันสามครั้ง แล้วก็ได้ออกมาเท่าไหร่ก็เอามาบวกกันจนเหลือเลขตัวเดียวนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการถอดรหัสบ้านนะฮะ ก็ วันนี้จะมาถอดรหัส ของบ้านที่ถอดรหัสได้เลขสองนะครับผม เลขสองตัวเนี้ยบ้านที่ถอดรหัสออกมาได้เลขสองตัวเนี้ย ห้องที่ควรจะไปโฟกัสแล้วก็ไปให้จุดความสนใจพิเศษเลยก็คือห้องนั่งเล่นนะครับ ในห้องนั่งเล่นตัวเนี้ย ถ้าเราอยากจะให้ บ้านของเรานะครับช่วยส่งเสริมในด้านไหนนะก็เอาสี ของเจ้าของบ้านนะสีประจำของเจ้าของบ้านนะครับ ไปวางไว้ในจุดที่เห็นในระดับสายตานะครับอย่างเช่น อยากให้ช่วยในเรื่องของการเงินนะฮะ อย่างเช่น คนเกิดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ ก็เอา สีอย่างเช่น อย่างเช่นวันอาทิตย์นะฮะก็เอาสีที่เป็นเลข สี่นะฮะ สีเขียวหรือสี ขาวหรือสีอะไรพวกเนี้ยนะครับมาวางไว้ในระดับสายตานะครับที่เห็นได้นะครับในห้องนั่งเล่นก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินหรือว่าถ้าจะเอาไปให้ ถ้าอยากให้มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะก็เอาสีที่ ช่วยในการสนับสนุนนะครับมาวางไว้ในระดับสายตานะครับก็จะช่วยให้ สามารถ ที่จะเสริม ในเรื่องต่างๆโดยใช้พลังงานของบ้านของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ใน รหัสบ้านถัดไปฮะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ